สรุปข่าวในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram รับมอบหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์พระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อนำไปถวายวัดใช้เป็นบทสวดสาธยาย เป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน จากนั้นเวลา 10:30 น.นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เชิญปฏิทินหลวงพุทธศักราช 2566 พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ มอบให้แก่พลตำรวจตรีรุธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด buriram และนายสิงหชัยพองบุรุษรองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานในโอกาสต่อไป วันที่ 9 กุมภาพันธ์ นายสิงหชัยผ่องบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานตัดสินการประกวดข้าวหอมมะลิคุณภาพดีระดับจังหวัด ปีการเพาะปลูก 2565/66 โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด buriram ร่วมกับคณะกรรมการดำเนินการตัดสินจัดขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้เกษตรกร ได้หันมาพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพมาตรฐาน ให้ตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลดีกับเกษตรกรทำให้ข้าวมีราคาดีขึ้น โดยผู้ชนะเลิศในระดับจังหวัดจะได้รับมอบโล่เกียรติยศและเงินรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัด buriram และส่งประกวดระดับประเทศต่อไป วันที่ 10 กุมภาพันธ์ นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลผู้แทนรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัด แม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดทั้งสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและครอบครัว ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบ 69 ปี กิจกรรมประกอบด้วย การเชิญธงประจำกองอาสารักษาดินแดน พิธีเจริญพระพุทธมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกอส.ที่ล่วงลับ ประธานในพิธีอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน การประดับยศมอบเข็มอาสารักษาดินแดน มอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรสมาชิกอาสารักษาดินแดน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยนายสิงหชัยพองบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชน ร่วมให้การต้อนรับนายแปนโกซอน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมคณะ ในโอกาสที่เดินทางมาเยี่ยมกระชับความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และได้หารือแนวทางการยกระดับช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวด ราชอาณาจักรไทย ช่องจุบโกกีอำเภอบันเตียอำปึนราชอาณาจักรกัมพูชา ให้เป็นจุดผ่านแดนถาวร เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว และแสวงหาความร่วมมือด้านอื่นๆ เพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ ในวันเดียวกัน นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนให้การต้อนรับนายมูลซึงฮยอน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยและคณะ พร้อมหารือนำเสนอและแลกเปลี่ยนซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านวัฒนธรรม การท่องเที่ยว การกีฬา การเกษตร อุตสาหกรรม การค้า การลงทุน และด้านอื่นๆ ระหว่างกันได้อย่างเป็นรูปธรรม ภายหลังจากเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมของโรงเรียนกระสังพิทยาคม และโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม วันที่ 16 กุมภาพันธ์ นายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยสาธารณสุขจังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ส่วนราชการระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอสว ให้บริการประชาชนที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 5 ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด เพื่อให้บริการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดน เช่น การบริการด้านตรวจรักษาโรคทั่วไป บริการด้านทันตกรรม การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก บริการเวชกรรมฟื้นฟู กายอุปกรณ์ บริการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และเป็นการกระตุ้นให้ส่วนราชการต่างๆ ได้เข้าศึกษาสภาพปัญหา และรับรู้ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ นายปิยะ ปิจนำ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เชิญภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ถวายแด่พระภิกษุสามเณรในการทดสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลัง ประจำปี 2566 จำนวน 594 รูป ณ สนามสอบวัดกลางพระอารามหลวง โดยมีพระเทพปริยัติยาจารย์ เจ้าคณะจังหวัด buriram เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชน เข้าร่วมพิธี ช่วงเย็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ นายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานเปิดการจัดนิทรรศการศิลปกรรมประจำปี 2566 ศิลป์เสมอกัน ซึ่งสาขาวิชาศิลปศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏ buriram จัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษาได้มีพื้นที่แสดงศักยภาพและผลงานด้านศิลปกรรม โดยการนำความรู้ด้านศิลปะออกไปสู่สังคมในรูปแบบบริการ และเพื่อถ่ายทอดความรู้ความสามารถด้านศิลปะ ระหว่างคณาจารย์ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน รวมถึงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของนักศึกษาในการสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะ ถือเป็นเครื่องสะท้อนถึงคุณภาพการผลิตบัณฑิตครูของมหาวิทยาลัยราชภัฏ buriram ปิดท้ายข่าวเดือนนี้กับการจัดประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 5 โดยมีนายกฤษดาบุญราช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย เป็นประธานการประชุม ในการนี้นายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยนางกัญญาจุนธีรพงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัด buriram ให้การต้อนรับ มีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด คณะกรรมการเหล่ากาชาดกิ่งกาชาดอำเภอ และสมาชิกเหล่ากาชาดในพื้นที่ภาค 5 ประกอบด้วย จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม และจังหวัด buriram เข้าร่วมประชุม เพื่อสร้างเสริมและพัฒนาความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ แก่สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด กิ่งกาชาดอำเภอ ในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ตลอดจนผู้ประสบภัย ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข นำนโยบายสู่การปฏิบัติตามภารกิจของสภากาชาดไทย ในส่วนภูมิภาค ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนทั่วทุกแห่ง ตลอดทั้งให้คณะกรรมการและสมาชิก ได้พบปะปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ที่ได้รับจากการปฏิบัติตามภารกิจ อันจะนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงแนวทางการปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดให้ดีขึ้น จบการนำเสนอข่าวในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 สวัสดีค่ะ